สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ
ครับผม
วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่น้องกายเนี่ยจะมีประสบการณ์ดีๆ มาแบ่งปันกันในหัวข้อเรื่องของ คุณสมบัติหรือปัจจัยในการเลือก ยี่ห้อนะคะ โดยที่คลิปนี้เนี่ยเราจะบอกปัจจัยหลักๆ ตอนนั้นที่เราใช้เอามาพิจารณาแล้วกันนะปาเนาะว่าแบบ เราใช้ปัจจัยอะไรในการเลือกรุ่นเลือกยี่ห้อบ้าง โดยวันนี้เราจะไม่บอกรุ่นยี่ห้อที่น้องใช้แล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกลางนะคะ ก่อนอื่นทำไงคะพ่อ
กดกระดิ่งและ Subscribe ข้างล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ
โอเคค่ะ งั้นป้าเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่ ป้ารู้แล้วว่าน้องจะต้องแบบผ่าตัดและใส่อุปกรณ์ช่วยคือตัวประสาทหูเทียมเนี่ย ป้าเริ่มค้นหาข้อมูลจากช่องทางไหนบ้าง
จริงๆตอนแรกก็เริ่มจากทางโรงพยาบาลเนาะเขาก็มีหลายยี่ห้อมาแนะนำ พอเราได้ชื่อยี่ห้อเนี่ย เราก็ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต ว่าแต่ละยี่ห้ออ่ะคุณสมบัติหรือสเปคเครื่องอ่ะ
อืม
มันมีคุณลักษณะยังไงบ้าง ด้วยเราต้องเสียเงินก้อนใหญ่เนาะในการเลือกซื้อแล้วมันก็มี rate ราคา ต่ำๆไปจนถึง สูงๆหลักล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ต่ำๆที่ว่านี่คือประมาณเท่าไหร่หรอตอนนั้น8ปีที่แล้ว
ประมาณ 400,000 3-4 แสนนะประมาณเนี้ย
อืม
ก็อยากจะรู้นะว่าไอ้ตามสุดกับไอ้รุ่นแพงสุดเนี่ย มันมีอะไรต่างแล้วคุณสมบัติหรือสเปคต่างๆอ่ะมันต่างกันยังไง
แล้วตอนนั้นที่ป้าหาข้อมูลอ่ะไอ้รุ่น400,000กับรุ่นล้านหนึ่งมันมีอะไรที่ต่างกันแบบชัดเจนบ้างอะ
ก็คง
จำได้ปะ
รุ่นอื่นมันตามสเปคอ่ะเราก็ได้ดูแต่ตามสเปคเพราะเราไม่เคยไปฟังกับคนที่ใช้แต่ละรุ่น
อืม
อันเนี้ยเป็นเราดูด้วยทฤษฎีเนาะเราไม่เคยได้ดู
ดูข้อมูลอย่างเดียวถูกปะ
ถูกเราไม่เคยได้ ดูภาคปฏิบัติเพราะว่า
เราไม่เคยได้คุยกับคนจริงๆ
อันนี้จะเป็นเครื่องรุ่นแรก
เออ
ครั้งแรกเครื่องแรกของทางครอบครัวเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะดูแต่แค่ทฤษฎีล้วนๆพิจารณาจากองค์ประกอบที่เราคิดว่ามัน คุ้มค่ากับการที่จะต้องไปจ่ายเงินก้อนนั้นออกไป
เข้าใจงั้นกลับมาที่โจทย์ตะกี้ที่ถามคือไอ้เครื่องที่400,000กับล้านหนึ่งอะ คุณสมบัติที่มันต่างกันจริงๆคืออะไร
น่าจะเป็นเรื่องสเปคเครื่องแล้วก็ฮาร์ดแวร์
อืม
มันมี2ตัวคือตัวในกับตัวนอก ตัวในเนี่ยมันจะอยู่ที่ สมอง โอกาสที่จะผ่าตัดออกเนี่ย
อืม
จริงๆมันก็ทำได้แต่มันค่อนข้างยากมีความเสี่ยงการผ่าตัดทุกรูปแบบมีความเสี่ยงเหมือนกันมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบของบุคคลนั้นๆ
มีความเสี่ยงสูงอืม อืม โอเคเพราะฉะนั้นตอนนั้นที่เราเปรียบเทียบกันรุ่น400,000กับรุ่นล้านหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงก็เป็นฟังก์ชันของการใช้งานด้วยไหมแล้วก็รุ่น
หนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของ ฮาร์ดแวร์ที่ต้องมีการเปลี่ยน ทุกกี่ปี เราก็จะดูว่าเครื่องรุ่นหนึ่งอ่ะมันมี timing ของเขากี่ปี เหมือนวันนี้ ถ้าเราเปรียบมูลค่านี้เหมือนเราซื้อรถยนต์ ปกติเราเปลี่ยนรถยนต์กันกี่ปีแล้วเราดูอะไรบ้างองค์ประกอบปกติเราต้อง test ได้แต่อันนี้มัน test ได้ไม่ได้เนาะ มัน test sound ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะดูเรื่องฮาร์ดแวร์ข้างในกับข้างนอกว่าอายุงานการทำงานของเขาอะมันจะตกรุ่นกี่ปี
อืม
แล้วพอมันตกรุ่นไอฮาร์ดแวร์ที่อยู่ข้างนอกที่เรา มันต้องเปลี่ยนอ่ะ มันคือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์อย่างหนึ่งซึ่งมันจะต้องเสื่อมตามกาลเวลา
เสริมตามสภาพการใช้งาน
มาช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆล่ะครับ อ่า
อืม
ฮะ
โอเค
อ่า
งั้นมาที่ปัจจัยหลักเลยตอนนั้นที่ป๊าพิจารณาว่าจะต้องแบบ รุ่นไหนที่จะเข้าเกณฑ์ป๊าบ้างอะข้อที่หนึ่งคืออะไร
ข้อที่หนึ่งคือฮาร์ดแวร์ที่จะต้องเปลี่ยนให้เขา ข้างนอก ทุกกี่ปี การ
อืม
รับประกันของเครื่องของบริษัทนั้น มากสุดกี่ปี
อืม
นั่นหมายความว่าถ้ามันหมดประกัน แล้วเครื่องมันยังไม่หมดอายุการใช้งาน
อืม อืม
เราจะทำยังไงกันต่อไป
อืม
เปลี่ยนเครื่องก็คงไม่ใช่เพราะว่าเครื่องไม่ใช่แค่หมื่นสองหมื่น
อืม
มันคือเครื่องหลักแสน
อืมหลายๆแสนด้วยเนาะ
อย่างน้อยก็ หลายแสนอย่างน้อยก็3-4 แสนขึ้นอยู่กับรุ่นแล้วล่ะครับ
อืมเพราะฉะนั้นตอนนี้ปั๊กก็บอกว่าข้อที่หนึ่งคือให้ดูที่ อุปกรณ์ภายนอก ว่ามันมีข้อจำกัดในการใช้งานไหมและมีประกันที่ครอบคลุมแบบไหนจากทางบริษัทบ้างอย่างนั้นใช่ปะ
อันนั้นด้วยอันแรกคือหนึ่งข้างในคือรับช่องสัญญาณเสียงได้กี่ช่อง
อ๋อ
มีความถี่ตรงนั้นน่ะของข้างในอ่ะแต่ละบริษัทเขาก็จะมี แตกต่างกันเราก็ไปพิจารณาข้างในพอข้างในเสร็จเราก็หลุดมาข้างนอก
เดี๋ยวนะความถี่
ความถี่ของคลื่นเสียง
ของคลื่นเสียงมันมีผล
ของช่องรับสัญญาณเสียง
เออมันมีผลยังไงกับน้องเหรอ
ถ้าเกิดมันมีช่องเยอะๆนั่นหมายความว่า น้องก็จะได้ยินคลื่นความถี่หลายๆคลื่นเทียบเท่ากับ ธรรมชาติมากที่สุด
โอเคงั้น คุณแม่ขออธิบายเรื่องของคลื่นความถี่เสียงนิดนึงอะนะคะยิ่งโดยเฉพาะภาษาไทยเนี่ยเรามีพยัญชนะและวรรณยุกต์ที่ค่อนข้าง มีความถี่ค่อนข้างเยอะเช่นเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำหรือแม้กระทั่งการผันวรรณยุกต์เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดเนี้ยที่คุณพ่อกำลังพูดอะค่ะมันจะช่วยน้องได้ในเรื่องของภาษาที่จะทำให้ไม่เพี้ยนเนาะเช่นพูดคำว่า เอาคำว่าแม่ก็ได้ง่ายๆแม่แม่แม่อย่างเงี้ยค่ะนี่คือแค่3เสียงแต่ถ้าเกิดภาชนะไหนหรือวรรณยุกต์อะไรที่มันผันได้ถึง5เสียงอะตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้ลูกพูดได้ชัดเจนแล้วก็ไม่ผิดเพี้ยนนะคะ
อือฮึ
อันนี้ขยายความนิดนึงอ่ะ
ก็ประมาณนั้นเครื่องดีแล้วเราก็มาฝึกข้างนอกองค์ประกอบข้างนอกการฝึกก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่วันนี้เรามาพูดถึงแค่เรื่องเครื่อง
อ่า
ข้างในข้างนอกมาถึงข้างนอกข้างนอกก็จะขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์ ว่าเครื่องนั้นเนี่ยปกติบริษัทก็จะมี timing ของรุ่น ว่ารุ่นเนี้ยมันจะกี่ปี
ยังไงอ่ะหมายถึง
ก็เหมือนซีรีส์ในการเปลี่ยน รุ่นรถ
อืมอืม
ยี่ห้อ A ยี่ห้อ A รุ่น B พอจะเปลี่ยน minor change เขาก็จะเปลี่ยนทุก timing B เนี้ยกี่ปี3 ปี5ปี10ปี
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวมันไม่ใช่มาออกมาหนึ่งรุ่นแล้วมันใช้ได้ตลอด10 ปีเหรอ
ต่อชีวิตไม่ได้เพราะว่าเทคโนโลยีทุกเทคโนโลยีเนาะ ทุกรูปแบบ
อืม มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
มันก็เปลี่ยนขนาดเรายังโตขึ้นทุกวันความรู้มันก็มีพัฒนาต่อยอดไป
ๆอืม
เรื่อย
อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเรื่องของอายุของแต่ละรุ่นด้วยว่า
ๆใช่
เขาจะเปลี่ยนเราควรเลือกรุ่นที่มีการเปลี่ยนถี่ๆหรือเปลี่ยนนานๆครั้งอะพอ
ตามความรู้สึก คือเครื่องมันแพงอะเนาะมันจะเปลี่ยนทีๆคงไม่รอดอะ
อืม
เออ
เอาก็กลางๆคืออย่างน้อยก็
ก็คืออย่างน้อยก็ต้อง 7-8 ปีอัพเนาะ5 ปีคงยังไม่ได้อะไรอะมัน
แล้วเกิดบางยี่ห้อเขาเปลี่ยนทุก10ปี15ปีอะมันไม่ดีหรอ
ดีไหมก็อาจจะดีแต่มีองค์ประกอบคือเรื่องประกัน เพราะว่าเครื่องอยู่ที่น้อง
แต่มามี่คิดตามปานะคือว่าถ้าออกมาหนึ่งรุ่นแล้วมันใช้งานได้10ปีแล้วเขาถึงจะพัฒนา อีกรุ่นหนึ่งขึ้นมาแสดงว่าเครื่องนั้นมันก็เริ่มตกรุ่นแล้วเหมือนกันเนาะ
ถูกจริงๆเขา
เพราะเทคโนโลยีมันไปไม่ถึงใช่ไหม
จริงๆเดี๋ยวนี้ จากที่น้องกายผ่ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีความรู้สึกว่า
8ปี
เทคโนโลยีจากวันนั้นถึงวันนี้มันเริ่มเปลี่ยนเร็วขึ้น
อืม
มันเริ่มเปลี่ยนเร็วขึ้นพอรุ่นนี้ออกมารุ่นหนึ่งออกมาอีกกี่ปีรุ่นสองจะตามออกมาแต่หลังจากที่หนึ่งกับสองออกมาพอมาสามสามเทียบกับหนึ่งกับสองเหมือนระยะเวลาเครื่องอ่ะ การพัฒนาเครื่องอ่ะมันเร็วขึ้น
ต่อรุ่นอืม อืม
นั่นหมายความว่า เทคโนโลยีมันต้องดีขึ้นแน่ๆเขาถึงพัฒนาได้เร็วขึ้น
แต่เอาจริงๆอ่ะถ้าเราไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอก็เราก็ไม่จำเป็นต้องบ้าจี้ <laughs> เปลี่ยนไปตามรุ่นก็ได้ถ้ารุ่นปัจจุบันมันยังคงใช้งานได้อยู่ถูกไหม
ไปตาม อย่างเร็ว ถูก เราก็ พยายามยื้อให้ มากที่สุดเพราะว่าเหมือนกับว่าเราค่อยๆหยอดกระปุกไปทีละหน่อยทีละหน่อย
อืม
กว่าจะครบมันก็อาจจะได้ถึงอาจจะได้เวลาเปลี่ยนพอดีก็ได้
อืมอ่ะ ข้อที่สอง
ระยะเวลาการรับประกันเครื่อง
อืม
แน่นอนการซื้อสินค้าหนึ่งชนิดเขาจะบอกว่ามีการรับประกันให้ X ปีแต่หลังที่หมดประกันเนี่ย
อืม
มันมีการต่อประกันเหมือนรถยนต์ได้ไหม
อ่า
หรือต่อประกันชีวิตได้ไหมต่อประกัน PA ได้ไหม
ทำไมเครื่องต้องมีประกันนะ
โอ้ถ้าไม่มีประกันเครื่องเสียเราต้องซื้อเครื่องใหม่ทุกครั้งที่เสียใช่ไหม
นั่นซ่อมไม่ได้เหรอพ่อ
แน่นอน มันก็อาจจะซ่อมได้เนาะแต่ค่าซ่อมมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย
อืม
แต่ถ้าบริษัทนั้นมีการรับประกันหรือทุกบริษัทมีการรับประกันและมีเงื่อนไขว่าถ้าเสีย เขาไปซ่อมให้ โดยที่มีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดหรือไม่มีเลย
คำว่าเสียนี่คือแบบตกพื้นแตกล้อรถเหยียบพังเงี้ยเขาซ่อมให้ป่ะ
ไอ้ล้อรถเหยียบพังเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจคงต้องไปถามเขาอะนะอาจจะต้องเป็นเรื่อง
อ่า
อายุการใช้งานหรือหลักการการใช้งานเครื่องนั้นๆอย่างเช่น
อันนี้แชร์อันนี้แชร์คุณแม่เคยได้รับ ตัวอย่างเคสมาเหมือนกันที่แบบ น้องทำหล่นพื้นแล้วรถมาเหยียบทับพอดี
แต่ต้องมีซาก
ต้องมีซากต้องมีซากไม่พอคือเขาบอกว่าถ้าเสียที่อัน มันเป็นการเสียที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์
อืม
ไม่อยู่ในประกันนะคะพ่อ
อืมใช่อันนั้นก็ต้องดูเป็นเคส
เออ
by เคส
อืมแต่ถ้าเกิดเสียจากการใช้งานเนี่ยเขารับประกันให้
คุณก็ต้องศึกษา อย่างเช่นเครื่องอยู่ที่หูเหงื่อออกเยอะๆจน วันหนึ่งเครื่องมันเปิดไม่ได้
อืม
อันนั้นน่ะเขาก็ถ้ามันอยู่ในเงื่อนไขเขาก็ดูแลให้
อ่า
แต่จะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ย คุณก็ต้องคุยกับเขา
อืม
อ่า เราไม่ได้รู้ว่าแต่ละบริษัทจะ ให้ฟรีหรือไม่ฟรี
อ่า เราก็ได้มาแล้ว2ข้อ
อืม
งั้นเดี๋ยวเคล็ดลับข้อต่อไปปัจจัยข้อต่อไป ติดตามชมในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามเรา